Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic world the game ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ กับการแข่งขันที่ผมนี้จะพลาดไม่ได้สำหรับคนที่ยังไม่เก่งเหมือนผมทุกคน อย่าพลาด พูดเลยว่าศึกแห่งนี้จะพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดไปเสียใจแย่ เพราะว่ามันเป็นศึกที่การันตีการ์ดทอง <laughs> วู้ฮู้มา ดวลกันหน่อยนะครับ กินพืชไงปะโถเอ้ยมันก็ขึ้นกินพืชมาให้เราอยู่แล้วนะครับ3ตัวโอ้โหมันเลือดเป็นพันเลยว่ะ เลือดเป็นพันเป็นพันเป็นพันทั้งนั้นเลยเราจะจัดการมันยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่แพ้ทางด้วยอ่ะเดี๋ยว ผมจะเอาตัวไม่ได้ว่าต้องเก็บตัวเด็ดๆไว้มั่งนะถ้าไม่เก็บตัวเด็ดๆไว้มั่งนี่เรียกว่านอนหงายเงิบเลยนะครับผมจะเอาเป็น ตัวนี้ไปรับ damage ก่อนละกันแล้วก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาตัวนี้ไป น่าจะไหวปะ4ยกเลยนะเราต้องสู้4ยกเลยนะครับ สงสัยต้องปลุกชีพใครสักคนขึ้นมานะครับดูจากสภาพนะครับอ่ะ300,000หมดตูดก็วันนี้แหละ <laughs> เมื่อเช้าก็ล่อไปแมตช์ละ450,000นะครับ <laughs> หมดตูดก็วันนี้ละมึงป้องกันไว้ก่อนมา <laughs> เอาชนะฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกต่างคนต่างไม่แพ้ทางกันนะครับ มาเลย เอ้ยไม่กลัว เนี่ยถึงนายไม่ป้องกันเก็บไป4ฉันก็ไม่กลัว ต่างคนต่างไม่แพ้ทางกันนะครับมาเลย มาเลยมาเลย เฮ้ยไม่ป้องกันดีป่ะ อันแน่ มันมี3มันโจมตีผมเฮ้ยผม ม่องนะ <laughs> มีสิทธิ์ม่องเลยนะ โจมตีหนึ่งยังอยู่ยังอยู่โอเค ไม่ม่องนะครับ ไม่ต้องกลัวผมเตรียมตัวทีเด็ดไว้ให้มันแล้วนะครับ <laughs> ตายซะ ไม่ตายก็ค้างเหลืองนี่ ทีนี้ล่ะมันโมโหแล้วมันต้องเอาจริงแล้วนะครับมันมี4มาเลย <laughs> โจมตี2ยังอยู่ทีนี้ล่ะมึงตาย <laughs> กูคำนวณไว้แล้วมึงเตรียมตัวตาย1 2 3 4แล้วก็เก็บไว้3ตายหมด อุ้ยมันไม่ป้องกันด้วยอ่ะโอ้โหเสียดายสแต็กจัดๆทีนี้ดิตัวนี้มันมี6แล้วนะครับ <laughs> มันมี6แล้วแต่ผมเตรียมสแต็กไว้แล้วให้ตัวหลังนะครับมาเลย โจมตี4เหลือไป2อีกรู้มากจัดๆเป็นบอทที่โคตรรู้มากนะครับ บางคนก็เรียกคอมก็ได้ หรือ AI ก็ได้นะครับเรียกได้เหมือนกันหมดนะผมว่ามันป้องกัน2ผมจะโจมตี1 2 3โจมตี3โจมตี4เก็บไว้3 อันแน่ไม่ตายหนีไม่ตายใช่ไหม damage เราน้อยเกินไปว่ะ <laughs> เราตายแน่ทีนี้มันมี5นะครับ โจมตีเท่าไหร่โจมตี5โอ้ยเข้าทาง <laughs> เข้าทางสุดๆนะครับ <laughs> โอ้โหฟาดทีเดียวไม่ตายว่ะกับฟาดทีเดียวตายนะครับ1 2ดูตัวนี้ดิ damage 300ฝ่านะครับผมต้องป้องกัน1 2 3เลยนะถ้าไม่ป้องกัน3นี่ผมเอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็เก็บไว้2 <laughs> ตายซะนี่นะ แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงมากเลยนะเพราะว่าถ้าผมมีอีกสัก stack หนึ่งอะ <laughs> คือโจมตี1มันไม่ตายไงตะเกียบมันต้องโจมตี2อ้าวโจมตี4โอ้โหเข้าทางชนะแล้วนะครับแมตช์แรกไม่ใช่เม็ดดิแมตช์แรก <laughs> โจมตี6จัดการมัน อีโมตดอน นี่ อีโมตดอนก็จัดการมันไปแล้วนะ <laughs> อีโมโตซอรัสดิไม่ใช่อีโมโตดอนโอ้โหท่าน่ารักจุง <laughs> โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ1ครั้งนะครับเข้าไปเลยเดี๋ยวมีเด็กเกเรนะครับโอ้โหอะไรของมึงวันนี้ มึงเอาอะไรมาสู้กับกูวันนี้เรียกว่าเหงาหง่อยก่อยก่าเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน ต้องเอาตัวที่แบบว่าพอรับ damage ได้นะครับเอาตัวนี้ไปแล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัว จะไหวไหมเนี่ย อีกต้องหลายยกเลยนะผมว่าสงสัยต้องปลุกชีพใครสักคนแล้วนะครับ นะ300,000มาเลย โอ้โห มีเลือดต้อง 1,300เลยว่ะโอ้ไม่น่าชนะเลย <laughs> บอกตรงๆว่าไม่น่าชนะเลยนะครับ แต่ยังป้องกันอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ มาเดากันว่ามันเก็บไว้ป้องกันไหมถ้ามันเก็บไม่เก็บไว้ป้องกันผมเน่านะผมแพ้เลยเนี่ย เก็บไว้ป้องกันนะครับ มาเลยเน้นใส่ป้องกันกันหน่อย <laughs> อ้าวมันไม่โจมตีทีนี้แหละปัญหาใหญ่นะมันไม่โจมตี ผมว่ามันป้องกัน2ชิบหายแล้วทีนี้มันมี5โอ้โหผมแพ้เลย <laughs> ตัวนี้ตายแล้วก็ไม่เหลือ stack เลยโอ้โห โอ้เกม โอ้โหเอากะมาเก็บ stack นะครับไม่ได้ stack เลย <laughs> ชิบหายแล้วทำไงดีอะ ถ้าโจมตี4ไม่เหลือ stack เลยนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ แล้วตัวสุดท้ายไปวัดกันนะครับ <laughs> ผมว่าผมล้มมันได้2ตัวแต่นอกนั้นผมตายหมด <laughs> โอเคโอ้โหมันไม่เก็บ stack ไว้เลยว่ามันโหดจัดๆเลยนะครับ โอ้พลาดตัวแรกนะครับถ้าแพ้ก็แพ้ที่ตัวแรกเลยนะครับ โอ้ต้องโจมตีได้เท่านี้เลยเหรอแล้วตัวต่อไปโอ้โหมีเลือด 1,400 กับ 1,700 แพ้แน่ๆนะครับ ดูพลังโจมตีดิ200ผมจะป้องกัน1 300ป้องกัน2เหลือไว้2เทมัน นี่ยันหน้าซะให้เหม็นขี้หน้านะครับโอ้โหตัวนี้ 1,400โอ้โห 1,300 1,400 1,700โจมตี1เหลือไว้3อีก โอ้โหชิบหายแล้วเล่นยากจัดๆนะครับ ผมจะป้องกัน1 2 3 4 3 4ต้องป้องกันยัน4เลยนะครับเก็บไว้2โอเคมันป้องกัน1นะครับ มันมี6มาเลย ใส่เข้ามา โจมตี6จริงๆด้วย <laughs> โอ้ยโอ้โหเหลือเลือดครึ่งเดียวแล้วชิบหายแล้ว <laughs> เออ1 2 3 4เลยอ่ะต้องยัน4เลยป้องกัน2ผมโอ้ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับแพ้นะครับผมสแต็กมันหรือขาดไปแต้มนึงอ่ะโอ้โหเดี๋ยวโจมตี4ผมแพ้แล้ว ตายแล้วว่ะ อึดทนอยู่ไม่ไหวนะครับ4เรียบร้อยผมเอื้อตาย <laughs> ก็แพ้ไปแล้วนะครับจบด้วยความพ่ายแพ้ของผมนะครับ โอ้โหผมไม่เหลือตัวแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห80 ฟาอ่ะงั้นผมปลุกชีพขึ้นมา2ตัวก็แล้วกันนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มาลุย <laughs> ทีนี้ละเมิงมันต้องสู่สี่บ้างแหละ <laughs> เก็บสแต็กไว้1นะครับ มาเลยดูซิมันจะเล่นเหมือนเดิมไหมผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ เอาแล้วโจมตี1นะครับ มันเก็บไว้1นะครับแต่ผมไม่กลัวแล้วทีนี้อ่ะผมป้องกัน2มาเลยมี3ก็ไม่กลัวนะครับมาเลย ใส่มันเลย โจมตี2เก็บไว้1นะครับมันก็ยังเก็บไว้1เหมือนเดิมนะครับ ป้องกัน3 <laughs> ต้องล้มมึงให้ได้แหละ <laughs> ไม่ยอมแพ้หรอกเพื่อการ์ดทองของเรานะครับ เอานะเก็บไว้2นะครับ เก็บไว้2นะครับผมก็จะทำอย่างนี้เลย <laughs> มาเซมันมี6นะครับมันต้องโจมตี6อย่างแน่นอนนะครับผมคิดไว้ โจมตี5เหลือไว้1ผมตายนะครับ เรียบร้อยซุปเปอร์ซอรัสก็ไปแล้วนะครับ ชิบหายแล้วซุปเปอร์ซอรัสไปซะแล้ว ตะกี้มันเหลือไว้1นะครับผมโจมตี1 2 3 4 4แล้วก็นี่อย่างเงี้ยมา ตายซะ เหม็นขี้หน้านี่เรียบร้อย <laughs> มาเลยมี4มันจะทำยังไง ภาวนาไม่ให้มันโจมตีโอ้โจมตี3เองโอ้โหผมตาย จะภาวนาให้มันโจมตี4นะครับ มันเล่นยากจริงๆมันรู้มาก 1 2 3 4โอ้โหต้องป้องกันถึง3เลยนะถึงจะอยู่นะครับ1 2 3โอเค ตบก็ให้เรียบร้อยนะครับ มาโจมตีไหม โจมตี4โอเค ทีนี้ละ <laughs> ชนะได้นะครับ โอ้โหไม่งานนี่เรียกว่างานนี่ก็งานหยาบจะจัดแล้วนะครับนี่เรียบร้อย <laughs> วู้ฮู้ชนะโอเค ต้องให้เอาจริงนะครับฝ่าจะชนะยก2ได้นะครับกินเวลาจะจัดเลยนะครับมายก3นะครับโอ้โหดูแต่ละตัวดิ <laughs> มันขนอะไรกันมาวะเนี่ยโอ้โห โหดจัดๆเลยนะครับ
ผมก็ซื้อไดโนเสาร์ออกมาเลยนะทุกคนอย่าทำตามนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็จะเสียเงินจัดๆนะครับเสียแบงค์เขียวจัดๆนะครับผมก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ไม่ได้ว่ะมันต้องดูเด็ดเผ็ดมันหน่อยนะครับผมจะเอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ อ่ะไปลุย อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหมครับ <laughs> มาเลยป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> นายต้องโจมตีฉันหลายครั้งหน่อยละนายถึงจะเอาฉันลงได้ มาเลยสเตโกเซราทอป ชิบหายแล้วผมป้องกัน2นะ เฮ้ยมันเก็บไว้4เลยอะแต่ว่ามันก็ยังล้มผมไม่ได้นะ <laughs> ได้ไหมโจมตี3ผมยังอยู่นะครับ โอเค มา แสดงว่ามันก็กลัวเราเหมือนกันนะ ผม โจมตี3มันเหลือไว้1นะมันเหลือไว้1ผมป้องกันดีกว่าป้องกัน3นะครับ มันมี4โอเคผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ป้องกันแน่ๆนะครับ <laughs> โจมตี4ผมก็ยังอยู่ อดทนจัดๆมาเลยทีนี้เรามึงตาย <laughs> เก็บไว้เพื่อนนะครับ <laughs> เขาแผนเรานะครับโจมตี3เหลือไว้1นะครับโอเค แหมเล่นยากจริงๆไอ้สเตโกเซราท็อปนี่นะครับ มาเลยทีนี้แหละ1 2 3อุ้ย3ยังล้มไม่ได้อ่ะ4 5นะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อน3มาเลย ทิปหน้ามันโอ้โหมันเก็บให้เพื่อนตัวหลังด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วตัวหลังมีเลือดต้อง 1,700 นะชิบหายแล้ว มี5นะครับ แต่มันต้องโจมตีผมยัน5นะ โจมตี5ผมไปแล้วนะครับ เอื้อโอเคตาย <laughs> โอ้แล้วตัวหลังผมมีเลือดน้อยด้วยมีเลือด500เอง ชิบหายแล้ว แล้วมีแค่7เองนะครับ1 2 3 4 4นะครับโอ้360นะ360ต้องป้องกัน3เลยนะถ้าไม่ป้องกัน3เอาไม่อยู่นะครับ นี่เรียบร้อยมา <laughs> มาวัดดวงกันมา ให้มันโจมตี4นะครับผมจะได้รอดอ้าวโจมตี4โอ้โหนี่ละที่รอคอยนะครับ เรียบร้อยจบเกม game over <laughs> นี่นะกระแทกเขาให้เรียบร้อยนะครับ โอ้เสียแบงค์จัดๆเลยนะ <laughs> ผ่านไปแล้วนะยกที่3นะครับมายกสุดท้าย โอ้โห 1,700 1,800เฮ้ยมีน้ำตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ย มีน้ำมาจากไหนตัวหนึ่งวะเนี่ยโอเคแต่ผมก็จะจัดเดือดๆไปเลยนะผมจะไม่ไอ้นั่นแล้วนะครับ พอไหวอยู่อะสู้ <laughs> ยังไงการ์ดทองก็เป็นของผมนะครับผมจะไม่ยอมเด็ดขาดนะครับ มาป้องกัน1ไว้ก่อน โดนไปทีนึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกมาเลย ดู พลังโจมตีตัวที่2รุนแรงกว่านะครับมันเก็บไว้1นะครับ ผมก็จะอย่างงี้มาป้องกันสุดๆนะครับ <laughs> เพื่อที่จะเก็บรวบรวม stack ให้ได้นะครับต้องป้องกันสุดๆนะครับมาเลย โจมตี2โอเค3ผมก็ล้มมันไม่ได้อยู่แล้วผมก็จะป้องกัน3นะครับ มาเลยมาเลยใส่เข้ามา มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โจมตี3แจ๋วโอเค ไม่คิดเยอะนะครับเอางี้ มาเลย ทีนี้แหละกล้าใส่ไหม มา โอ้โจมตี2เองว่ะชิบหายแล้วมันเก็บอ้าวผมยังรอดนะ <laughs> โอ้ผมนึกว่าผมจะตายแล้วนะเนี่ยโอเค โจมตี นานเข้ามั่งก็โอเคนะครับ นี่นะ600ฝ่านะครับ <laughs> มันมี4มันต้องโจมผม4แน่เลย โจมตี4โอเค นั่นไงตายผมตายไปแล้วนะแต่มันไม่มีสแต็กแล้วนะครับ โอเคทีนี้ก็ล้มง่ายขึ้นนะครับ <laughs> 1 2 3โอ้ยไม่ได้อะต้อง4เลยเหรอแล้วก็ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับ ป้องกันทำไม ไม่นะถ้าอยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับต้องไม่ป้องกันเลยนะ ถ้ามันไม่โจมตี4นี่เราก็โชคดีไปนะครับ โจมตี2ชิบหายแล้วทีนี้มันมี มันฉลาดสุดๆนะ1 2 3 4 4 5 6ป้องกัน2โอเคล้มได้นะครับ ตูม ทีนี้แหละตัวสุดท้ายมาวัดกันนะครับ <laughs> ต่างคนต่างถ้ามันโจมตี4นี้ผมชนะนะเอาดิ เอาโจมตี3โอเค แต่ก็ชนะแล้วนะครับโจมตี3นานโอ้โหเราชนะมึงเถอะ นี่นะเรียบร้อยวู้ฮู้ชนะแล้ววู้การ์ดทองวู้
ดีใจจัดๆนะครับ ในที่สุดผมก็ได้การ์ดทองแล้วนะครับปรบมือหน่อยทุกคน <laughs> ตัวอะไรวะดูหน่อย สีทอง อุ้ยโอ้โหตัวเดิมเลยอ่ะ <laughs> ช่วงนี้ได้ตัวนี้ชุกชุมจะจัดเลยนะครับ แต่มันก็น่าแจกกินพืชนะเพราะว่า จากสถิติมานะเพราะผมก็ต่อสู้มันก็กินพืชมาตลอดนะครับเมื่อกินพืชมาตลอดนะครับ เมื่อกินพืชมาตลอดนะครับมันก็จะ ก็ได้ต้องได้กินพืชแหละ นะอ่ะยังไงก็ผมก็จบ อันนี้ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ได้การ์ดทองไปแล้วนะครับ ถ้ายังไงใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับลีกเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันผมก็ยังอยู่แหลงทองนะครับอันดับที่ 72 <laughs> เดี๋ยวไปดวลเดือดก่อนนะครับเมื่อผมมี 654 นะส่วนโอ้โหมีเป็นพันแล้วว่าผมว่าไม่น่าตามทันแล้วนะผมพยายามสู้มาทั้งวันแล้วนะครับแต่ก็ได้แค่นี้นะถ้าผมได้การ์ดทองยังไงทุกคนก็ให้กำลังใจผมด้วยก็แล้วกัน สำหรับคนที่ได้การ์ดทองเหมือนกันนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนคนที่ได้การ์ดทองอ่ะส่วนใครที่อยากจะขิงก็ขิงได้เต็มที่เลยนะ จัดกันไปนะครับให้ผมได้อิจฉาหน่อยเฮ้ยทำไมได้การ์ดดีจังเลยอะไรเงี้ยการ์ดวับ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 อะไรเงี้ย <laughs> จะไม่พูดหรอกการ์ดอะไรเพราะว่าเจ็บใจนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>